เครื่องพ่นฆ่าเชื้อตัวใหม่ล่าสุดเข้าแล้วค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Atomizer ทู นะคะ ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นรุ่น Atomizer ธรรมดา ความพิเศษของรุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ เครื่องเขาจะแรงและพ่นละเอียดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ละอองของเขาจะเล็กมากๆนะคะ เข้าถึงทุกซอกทุกมุม เชื้อโรคตายเรียบ ใครที่ชอบซื้อของออนไลน์ เวลาไปรษณีย์มาส่งของ ก็ใช้เครื่องนี้แหละค่ะ ฉีดพ่นพัสดุให้ทั่วก่อนเอาเข้าบ้านเลยนะคะ เพราะกว่าของจะมาถึงมือเราผ่านมือใครจับมาบ้างก็ไม่รู้ จะพ่นในรถ พ่นในบ้าน พ่นที่จับประตูตามร้านค้า พ่นที่จับประตูบ้าน หรือพ่นตัวก่อนเข้าบ้านก็ได้นะคะ จะพ่นโต๊ะ เก้าอี้ โซฟา เฟอร์นิเจอร์ พ่นแบงค์ พ่นเหรียญ พ่นบัตรต่างๆ พ่นกระเป๋าตังค์ พ่นห่อขนม พ่นของเล่นคุณลูก ได้หมดเลยค่ะ จะพ่นในห้องน้ำ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน ห้องครัว พ่นในออฟฟิศได้ทุกที่เลยค่ะ มีติดบ้านไว้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อเด็กด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ดูวิดีโอนี้จบแล้ว รีบทักเข้ามาสั่งซื้อเลยค่ะ สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรี ห้าสิบ ท่านแรก รีบหน่อยนะคะ ของใกล้จะหมดแล้วจ้า ขอตัวไปส่งของก่อนนะคะ เครื่องพ่นฆ่าเชื้อตัวใหม่ละ